ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ เองเห็นต้นไม้ใหญ่นั้นไหม
เธอไปให้มันเล่นกันที่ร่มๆสิ
เดี๋ยวทุกเองรอพร้อมกันวิ่งไปแต่ต้นไม้แล้วกลับมาแท็กมือลุง รอสตางค์ก่อนสตางค์มานี่ วางลูกบอลลงแล้วก็มานี่
เอา
ลุงมีรางวัลให้ทุกคน
อ่ะ
ฟังลุงก่อนทั้งหมดกี่คนสี่คน คนที่ได้ที่หนึ่งจะได้สิบห้าบาท ที่สองสิบบาท ที่สามห้าบาท คนที่ได้คนสุดท้ายจะได้ห้าบาท
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
แต่ต้นไม้ก่อนแล้วมานะ ทุกคนได้รางวัลหมด แต่ที่หนึ่งได้สิบห้าบาท
เอาเงินมาล่อ
ที่สองสิบบาท
พี่จาม
ที่สามเจ็ดบาท ที่สี่ห้าบาทหนึ่งสองสามไป ลูกสู้เขาแต่ต้นไม้ก่อน
เอากลับมาค่ะโอ้ลูกกูได้ห้าบาท
เอาไปสิบห้าบาท เดี๋ยวมารับตังค์
<laughs>
ได้ทุกคน
โอ้ย
เอาอีกรอบไหมล่ะ
แม่งไปแล้วไป
เอาอีกรอบไหม
เอา
ให้ให้อีกรอบหนึ่งนะ ทุกคนพร้อม อย่าเกิน อย่าโกง อย่าเกินเส้น เดี๋ยวลุงจะขีดเส้นให้พวกเองห้ามเกิน เอาสตางค์มาอยู่ตรงเส้น เอาเท้าเหยียบเส้นไว้ สตางค์มา เดี๋ยวจะได้สู้เขาเต็มที่เลยนะ
อ่ะหนูแข่งกับเขา วิ่งไปก่อนเลย
หนึ่งสองยัง
อ้าพี่
กลับมาใหม่มา
เขาเขาเขาบอกว่าเตรียมตัวก่อน
สตางค์มา หนึ่ง
เตรียมตัว
ยังดีแล้วนะเดี๋ยวฟาวให้นั่งนะ
เตรียมตัว
สามนะแค่สามแล้วไปนะหนึ่งสองไปสตางค์ไปสู้เขาลูก
ลูก
ไอหมา ไอหมาสู้เขา
ชอบแกง
อ้าวโอเค
เอาคนที่สอง
อ้าวทำไมลูก
อ่า
คนที่สองยังมัว
หนูนิด หนูนิด
โอเค เอา
คนที่สอง
ใครรอบแรกที่หนึ่งยกมือ นับไว้สิบห้าบาท รอบที่สองได้ที่เท่าไหร่
สิบห้าเอ้ย
รอบที่สอง
สิบหนึ่งหนึ่ง
รอบที่ได้สองรอบเลย
สามสิบบาท
มึงได้สามสิบบาทมึงอะ
สองเออที่สอง
รอบแรกได้เท่าไหร่
สอง
รอบแรกที่สองรอบสองอะ
สอง
ได้ยี่สิบบาท
เย้
แล้วยูอะรอบแรกได้เท่าไหร่
สาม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 
รอบที่สองอะก็สามได้เจ็ดสองเท่าไหร่ ได้เจ็ดสองทีกี่บาทเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่
เจ็ดสองสิบสอง สิบ
เจ็ดสองอะไรนะ
สิบสี่
สิบสี่
สตางค์ได้
โอ้ยได้สิบสี่เว้ย
ครั้งแรกห้าบาท ครั้งที่สองห้าบาท สตางค์รวมได้กี่บาท
สิบ
โอเค ทุกคนมารับตังค์
ได้มาสุดยี่สิบของแรก
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนโอเค
ต่อแถวต่อแถว
โอเค
คนแรกก่อน
ต่อแถว
เธอมีตังค์พอไหมน่ะ
มีพอ
นี่กับเพื่อนลูกอีกคนนึงมานะไปไว้ก่อนไม่มีใครแซงได้
กูไม่ให้มันเล่นไง ได้เท่าไหร่นะสามสิบ
อันนี้คนนี้ได้สามสิบ
สามสิบมึงได้เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบเป็นห้าสิบเองได้เท่าไหร่สิบสี่สิบสี่สามสิบห้าสิบสิบสี่มึงสามคนไปแบ่งกัน เดี๋ยวสตางค์มาที่ลุงไปแบ่งกันอย่างถูกต้อง
ไปไปไป ไป มาฝาก ไปไป
เอาไปแลก
ไปกัน
เอาไปแลกป่ะลูก
ไปแจกมามีแล้วเอามาทอนลุง
ไปไป
เธอสิบบาท เหรียญสิบเอาให้น้อง
ไปน้องนะ
อ่ะมีอ่ะนี่ของสตางค์เอาไปกับเขาด้วยเหรอ
น้องไม่ต้องไปน้องไม่ต้องไปน้องไม่ต้องไปอันตรายกว่า
ฝากเขาซื้อลูกอยากกินอะไรบอกให้น้องบอกให้เพื่อนซื้อ
อันตรายอันตราย
อยากกินอะไร
อันตราย
อยากกินอะไรบอกให้เพื่อนซื้อเอาตังค์ให้เพื่อนไป
น้องน้องจะซื้อขนมหรือว่าน้องจะเก็บ
ซื้อขนม
เออ ซื้อขนมก็ฝากเพื่อนไปแล้วจะเอาอะไรน้องบอก
น้องจะเอาอะไร
เอาอะไร เอาเออ เอาอะไร เอาเอามัชเมลโล่อะ
มัชเมลโล่
สิบบาทพอไหมอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
มีบ้านเตี้ย มีมัชเมลโล่ที่มันเป็นไส้ช็อกโกแลตไง
นิ่มๆเหรอ
อ๋อมี
มีมัชเมลโล่
เออ ซื้อมาซื้อมาไว้
อ๋อ